เหตุการณ์ที่หลัวหลันทำมาเมาโกรธมาก โกรธในที่นี้ก็คือแบบ มาเมาแทบจะไปกระชากยายหลัวหลันอยู่แล้วแต่แบบห้ามทันอยู่ยังห้ามติดใจตัวเองทันอยู่อะไรแบบนี้ ก็คือเหตุการณ์ที่หลัวหลันผู้สืบทอดทายาทตัวเองทั้งหมดที่เป็นเด็กอะนะไม่ให้สืบทอดตระกูลนี้ได้อีกต่อไป โหดมากด้วยความที่ตระกูลชินะคุณผู้ชมถ้าถัดจากเจนชิโชโหลหลันเฉินเหมยไปแล้วอ่ะก็น่าจะเป็นเด็กๆพวกนี้แหละที่จะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองแทนนะครับผมก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่เด็กพวกนี้จะทำตามอุดมการณ์หรือกลายเป็นเครื่องมือของเฉินเหมยเพราะว่าอีเฉินเหมยเนี่ยอีป้าวิปริตคนเนี้ยมันไม่ยอมวางมือง่ายๆเว้ยบวกกับโหลหลันมันรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้มันมีสงครามที่ราชวงศ์อ่ะจะมาตีตระกูลชินะแล้วตระกูลชิอ่ะมัน ถูกจัดว่าเป็นกบฏอยู่แล้วเด็กๆพวกเนี้ยต้องถูกประหารแน่นอน นางก็เลยเอายาพิษใส่ในน้ำหวานให้เด็กๆกินแล้วก็แบบมีการเล่านิทานให้เด็กๆแล้วก็เด็กๆก็หลับไปทีละคนทีละคนไอ้เหี้ยค่อยหดหู่เลยแล้วมันจะมีเด็กคนหนึ่งชื่อเคียวอุมั้งถ้าอาจจะไม่ผิดนะอันอะ กินเป็นคนสุดท้ายเพราะว่ามันมาช้าสุดมันไปติดสินบนเพื่อให้ทหารมาช่วยมาเมาใช่ไหมแล้วมันก็มาที่ห้องเนี้ยแล้วมันเหมือนมันรู้ว่า โอเคชะตากรรมฉันไม่น่ารอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบยิ้มให้โรลันคือเด็กคนเนี้ยกับโรลันสนิทกันมากนะแล้วมันก็ยิ้มให้โรลันแล้วก็กินอึกทีเดียวแล้วก็ไปเลย เชี่ยฉากนี้คือโคตร dark ประเด็นนะคุณผู้ชมมันสวิตช์อารมณ์คนดูมากๆเพราะว่าก่อนหน้าที่เมาเมาจะรู้ว่าไอ้โรลันเนี่ย ทายาทตัวเองทั้งหมดนะ เป็นช่วงที่ flashback ถึงตอนที่พวกนางอยู่ในวังหลังแบบสนุกสนานได้ฮาปาร์ตี้นะฮะ ไม่กี่วิเท่านั้นแหละเปิดมาปุ๊บไอ้โอ้โหแม่งสวิตช์อารมณ์ไม่ทัน ยังไงดีเดีย คุณผู้ชมล่ะดูฉากนี้แล้วรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะฮะ